อย่างแต่ไม่ยอมพูดหรอก
อืม
ไอ้คนโตพูดป๋อเลยหาเลย คนเล็กนี่รู้ทุกอย่าง กินข้าวไหมพยักหน้าเที่ยวไหมพยักหน้าเอาตังค์ไหมพยักหน้าเออแต่ไม่ยอมพูดหรอกเลย <laughs> อาบน้ำไหมไม่อาบน้ำใส่หัวแล้ว
สองคนเหรอลูก
สองคนแล้วเด็กก็กินกินนมร้องแหม่ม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 อะหิวนมแหม่มแหม่มอะ
พ่อก็ดูดก่อนเดี๋ยวลูกค่อยกินทีหลัง
พ่อไม่ที่ดูดเยอะแยะ เหมือนจะกลัวฟ้าเราเนี่ย มือสั่นเลยว่าสาบานไปเยอะพวกนี้นี่
ดูดูดูปลาดูไหม
พวกนี้สาสาบานไปเยอะนี่
ไม่ได้กลัว
อืม
ตกใจเฉยๆ
อืมเสียงมันมึมๆใช่ไหม
น้ำมันไหมเลย
กูดูอยู่
ไม่